อยู่ที่ ยูเทิร์นถนนเพชรเกษมนะครับ ตรงหน้าบริษัทโค้กนะครับ เราอยู่ที่ยูเทิร์น ตรงหน้าบริษัทโค้ก เพื่อเดินทางไปหมู่ 7 ตำบลตะลุโบะนะครับ ตอนนี้เราได้ก๋วยเตี๋ยวผัดมาแล้วนะครับ จำนวนหนึ่งเพื่อไปมอบให้กับ แดงอายุผู้ใหญ่บ้าน1 ปี ดำรงตำแหน่ง1 ปีครับ ตอนนี้รักษาการอยู่ หมู่ 7 ตำบลตะลุโบะหัวสะพานนะครับ ตอนนี้เราได้รถ ผู้ใจบุญเพื่ออาสาไปรับก๋วยเตี๋ยวผัดมาแล้วนะครับ จากร้านบางโมซานะครับ แล้วก็เราได้กิโกะมาครับ ยอดขายดีอันดับหนึ่ง เพื่อ เนี่ยเข้ายูเทิร์นช่องซ้ายครับ มาชาอัลลอฮ์ ครับตอนนี้ครับเห็นสภาพนะครับ ที่ยูเทิร์นตะลุโบะตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสะพานครับสะพานตะลุโบะ ครับชิดซ้ายสะพานตะลุโบะ รถสูงเท่านั้นนะครับ รถเล็กไม่สามารถผ่านได้ในขณะนี้นะครับ และให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าตรงคอสะพานจะเป็นศูนย์ อำนวยการของหมู่ 7 ตำบลตะลุโบะนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับความช่วยเหลือ อาหารเบื้องต้น สำหรับเป็นตัวแทนของชาวหมู่ 7 ตำบลตะลุโบะ ขอขอบคุณจริงๆอัลฮัมดุลิลลาห์ในความช่วยเหลือขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งตอบแทนทุกอนูในการเสียสละของท่าน ขอบคุณบางมูซา ร้านไส้กรอกลูกชิ้นจาบังติกรอนามัยแม่และเด็กนะครับ และกิโกะนะครับ ยอดขายติดอันดับหนึ่งของปัตตานีนะครับ กิโกะชานะครับ กิโกะชา อนุเคราะห์เครื่องดื่มมานะครับ ให้กับรถ ที่อนุเคราะห์ เสียสละอาสาเพื่อไปรับอาหารก๋วยเตี๋ยวผัดมาแจกในให้เป็นมื้อค่ำสำหรับหมู่ 7 ตำบลตะลุโบะ ครับ ตอนนี้เรากำลังจะใกล้จะถึง เรากำลังใกล้จะถึงศูนย์อำนวยการหมู่ 7นะครับ ของ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7นายเวลมานะครับ ไซอุมาไซอาแซนะครับ ตอนข้างหน้านะครับ ขอให้ผู้เดินทางระวัง barrier นะครับ barrier บางชิ้นในการก่อสร้างมันล้มลงนะครับ ให้ระมัดระวังในการสัญจรนะครับ เพราะว่า barrier ทางซ้าย มันจะล้มเห็นไหมครับ มันจะล้มลง ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ในการที่จะขึ้นสะพานตะลุโบะ มันอันตรายนะครับ เพราะว่า barrier บางส่วนมันจะล้มนะครับ มันจะล้มด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยว แล้วก็ รถเทรลเลอร์ รถอะไรยังผ่านอยู่ พอเวลามันกระแทก barrier barrier หินขนาดใหญ่อะมันล้มอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังในการ ทางอยู่ในขณะนี้ปลอดภัยถึงปลายทางด้วยสวัสดิภาพนะครับ ด้วยความห่วงใยจากบางยู @786Live นะครับ ขอขอบคุณจริงๆสำหรับความช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ท่านจะได้เห็นสภาพ ของหมู่ 7นะครับ ตอนนี้เนี่ยแกลเลอรี่ นะครับ แล้วก็ จะเป็น ร้านยางสีแดงก็ดี จะเป็นแคมป์การก่อสร้างคนงานสะพาน 900 ล้านนะครับตะลุโบ เนี่ยมีการก่อสร้างสะพาน 900 ล้าน มีรถเครนขนาดใหญ่ นะครับ มีรถเครนขนาดใหญ่ นะครับ เข้า 786 Live นะครับ YouTube นะครับ รถเครนขนาดใหญ่ตอนนี้เจาะเพื่อขึ้นเสาเดี่ยวกลางเกาะกลางถนนนะครับ ตอนนี้เจาะไปแล้ว3หลุมนะครับ สะพานซึ่งอนุมัติครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วในงบประมาณ 900 ล้านนะครับ ตอนนี้เราใกล้จะถึงนะครับ ใกล้จะถึงกองอำนวยการหมู่ 7 ตำบลตะลุโบะ เพื่อให้ส่งมอบก๋วยเตี๋ยวผัดให้กับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7 นายไซอุมาไซอาเซ เพื่อ แจกจ่ายให้กับเป็นมื้อค่ำสำหรับ หมู่ 7 ตำบลตะลุโบะต่อไปครับนี่สภาพทางไปยะลานะครับสหกรณ์อิสลามปัตตานีอิบนุอัฟฟานไม่ใช่สหกรณ์อิสลามปัตตานีครับซาสุต้า นะครับเนี่ยเส้นทางจะไปยะลานะครับอัมพาตนะครับ อัมพาตแล้วใต้สะพานตะลุโบะ ปิดเป็นระยะเวลา1 อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ขอให้ ผู้ใหญ่บ้านเคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่เพื่อให้รถจอด ลงก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับใกล้ถึงแล้วเชิงสะพานตะลุโบะ นะครับ หมู่ 7ตอนนี้ได้ความช่วยเหลืออาหารการกิน นะครับอันนี้ลดความเร็ว เนี่ยทีมงานของผู้ใหญ่เขาเตรียมรับ อาหาร ขอให้ผู้ใจบุญที่สามารถเดินทางผ่านหัวสะพานตะลุบุสามารถที่จะแวะอนุเคราะห์นะครับแวะอนุเคราะห์หรือบริจาคอาหารการกินเพราะเรามีระบบทีมงานที่พร้อมตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อ standby อันนี้เข้าไปฝั่งนู้นเข้าไปฝั่งนู้นอย่าออกมาอย่าออกมา เอาเด็กวิ่งไปข้างหน้าเลยแบวิ่งไปข้างหน้าเลยครับ โอเค เอา ไปอีกไปอีกเอาก๋วยเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวผัด จอดได้เลยครับจอดได้เลย ครับขอบคุณมากครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ ไม่ดูก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ ลงรับหน่อยอัลลอฮ์บัตมาเซกะขอให้อัลลอฮ์ตอบแทนความดีในครั้งนี้ มาเซ่มาเซ่
เชิญนั่งกินข้าวค่ะ
ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับวัสสลาม